ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับแอมคาราโอเกะนะครับเสียงดีเสียงเด็ดขาดหนักแน่นนะครับพลังแรงนะครับตัวนี้มาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่ง Victor AXK5 นะครับ Make in Japan นะครับตัวนี้ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับภายในสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับไม่มีซ่อมหรือเปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ volume เดิมๆทั้งหมดทุกตัวภาคขยายเดิมๆทั้งหมดนะครับตัวนี้ผลิตปี 1993 นะครับอายุ 28 ปีนะครับตัวนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างใช้งานได้ทั้งหมดนะครับระบบเสียงต่างๆนะครับก็ มีให้เล่นเยอะแยะมากมายนะครับเสียบไมค์ได้ถึง3ตัวมี Echo แบบดิจิตอลนะครับ Echo เขาดีมากๆนะครับตัวนี้แล้วก็ มีปรับเบสปรับแหลมนะครับปรับเบสปรับแหลมตัวนี้เป็น volume นะครับตัวนี้เป็นควบคุม Echo ตัวนี้เป็น balance ซ้ายขวานะครับตัวนี้ก็เป็น pre ไมค์1 2 3นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือก pre นะครับว่าจะให้ผ่าน Echo หรือไม่ผ่าน Echo ก็ได้นะครับเฉพาะไมค์3นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปรับทุ้มแหลมไมค์นะครับตัวนี้ปรับความแรงไมค์ตัวนี้ก็เกี่ยวกับ เล่นซ้ำของ Digital Echo นะครับปรับ Reverb ปรับ Echo มาก Echo น้อยนะครับซ้ำมากซ้ำน้อยนะครับส่วนตัว Input นะครับเป็นเลือกระบบดิจิตอลนะครับตัวนี้อัตโนมัตินะครับสมมุติว่าเรามี CD อยู่2เครื่องเราเปิด CD เครื่องที่1ต่อด้วยช่อง CD พอเรากดเปิดปุ๊บเขาก็จะตัดมาที่ CD นะครับ หรือ ต่อไว้2ช่องนะครับต่อช่องเทปก็ได้นะครับตัวแรกนี่จะเป็นวิดีโอนะครับวิดีโอนะครับสัญญาณวิดีโอตัวที่2เป็น CD ตัวที่3เป็นเทปตัวที่4เป็น BGM หรือเอาสัญญาณจากอะไรมาเข้าก็ได้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับไม่ยากนะครับผมอธิบายให้หมดเลยนะครับทุกอย่างมีคำแปลทั้งหมดนะครับเสียงดีเสียงเด็ดขาดหนักแน่นนะครับตัวใหญ่นะครับเครื่องมีริ้วรอยนะครับเครื่องมีริ้วรอยนะครับแต่ว่าขายกันไม่แพงนะครับใครอยากได้แอมดีๆโดยที่ไม่ติเรื่องริ้วรอยนะครับก็จัดได้นะครับรุ่นนี้เสียงดีผมอดที่จะเอามาไม่ได้นะครับนะฮะอดที่จะเอามาไม่ได้เสียงมันดีนะครับและภายในสวยครับฝาก็ไม่มีสนิมนะครับมีแค่ริ้วรอยนะครับใครมีฝีมือในด้านการทำสีก็จัดไปนะครับแต่ผมไม่ได้ทำนะครับตัวนี้ นี่นะครับภายในนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับภาคขยายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างยังสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับคอนเดนเซอร์ภาคจ่ายไฟก็ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็หม้อแปลงใหญ่เครื่องหนักอยู่นะครับตัวนี้นะครับก็มีระบบ protection ป้องกันลำโพงด้วยทุกสิ่งทุกอย่างสวยงามมากนะครับระบบต่างๆนะครับกำลังขับเขานะครับน่าจะอยู่ราวๆ45 วัตต์ต่อข้างถึง50 วัตต์ต่อข้างนะครับ90 วัตต์ถึง100 วัตต์นะครับถ้ารวมกัน2ข้างนะครับก็ประมาณนี้นะครับเครื่องแรงอยู่นะครับ ขับลำโพงใหญ่ๆได้นะครับ12 นิ้ว 15 นิ้วผมว่าขับได้สบายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีนี่ครับตัว volume ต่างๆนะครับเป็นของเดิมๆทั้งหมดนะครับไม่มีซ่อมหรือเปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้น นี่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเดิมๆด้านหลังนะครับก็จะเป็นสัญญาณเข้านะครับ ตัวนี้เห็นไหมฮะ เข้าอัตโนมัติทั้งหมดนะครับเสียบได้เลยนะครับตัวแรกก็จะเป็น ชุดนี้จะเป็นวิดีโอนะครับ CD CD ตัวนี้นะครับ วิดีโอ BGM นะครับแล้วก็เทปนะครับเข้าได้นะครับทั้งหมดนะครับตัวนี้แล้วก็จะมี Pre out Main in ด้วยนะครับชักออกมาสามารถเอาไปต่อ Equalizer เพิ่มเติมได้นะครับแล้วตัวนี้ออกไปต่อ Subwoofer ได้นะครับเป็น Pre out นะครับไปต่อ Subwoofer ได้นะครับ นี่ครับเครื่องใช้ไฟ100โวลต์นะครับใช้หม้อแปลง สัก200วัตต์ก็ได้แล้วครับตัวนี้นะครับสบายๆนะครับตัวนี้นะครับ สามารถปรับความแรงของสัญญาณ Input ได้ถึง4อันเลยนะครับปรับได้เลยนะครับตัวนี้ นะครับใครอยากได้แอมคาราโอเกะดีๆหรือจะไปฟังเพลงเฉยๆนะครับไม่ต้องเป็นคาราโอเกะก็ยังได้นะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับเอาไว้ออกงาน สังสรรค์นะครับงาน เลี้ยงหรือเอาไว้ test ลำโพงอะไรได้หมดนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะปิดฝาเครื่องแล้วทดสอบครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมาทำการทดสอบเสียงกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงนะครับแล้วเขาก็จะตัดมาเป็น CD อัตโนมัตินะครับ การปรับแต่งนะครับพวกนี้นะครับใช้มือก็ได้นะครับเล็กๆนะครับเขาออกแบบมาแบบนี้เลยนะครับหรือใช้เหรียญปรับนะครับ เพื่อเวลาเล่นคาราโอเกะต่างๆจะได้ไม่ต้องไปยุ่งยากในการปรับแต่งมากมายนะครับปรับแบบว่า ก็ตายตัวไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าสามารถปรับได้ทั้งหมดนะครับนะฮะทุกตัวเลยนะครับทุกตัวเลยเบสแหลมนะครับเบสแหลมเสียงต่างๆนะครับ Echo นะครับ Echo อันนี้ทุ้มแหลมไมค์อันนี้เสียงความแรงของไมค์นะครับก็ปรับได้ทุกอย่างเดี๋ยวผมทดสอบเลยนะครับเวลาเปิดซีดีเขาจะตัดมาอัตโนมัติเลยนะครับลองดูนะครับ เห็นไหมฮะ แรงมากครับเสียงแรงมากครับ15นิ้วนี่ขับได้แน่นอนครับ แรงครับ นี่นะครับ เบสแฮะ แหลมนะครับ
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง
โลโล1 2 3 4
อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ
เดี๋ยวผมจะลองเร่งไมค์นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเร่งก่อนนะครับ
หน้า
โล
ที่ดำ
โล 1 2 3 4 โลโล1
ด้วย
2 3 4โล
หัวใจ
โล โล
ไม่ดำเหมือนคนชา
โล นี่นะครับเดี๋ยวจะลองปรับให้ดูนะครับโล
ไอ้หนุ่มรถไถ
โล
ใจคอไม่ดี
เราจะเอาเสียงไมค์เพิ่มก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเร่งอีกนะครับ โล
แต่แฟนพี่
โล โล1 2 3 4 โล
ที่ไป เฟือง ฟุ้ง วันเจ้าเพลินเสียลืมป้า ลุง กลิ่น
โล
น้ำปรุง
โล1 2 3 โล โลโล โล เอ็กโคดีมากเลยนะครับสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีกนะครับเอ็กโคมากน้อยเนี่ยครับได้หมดกล้องนะครับแล้วก็เอาเยอะๆหรือช้าๆเร็วๆนะครับอันนี้ช้านะครับช้านะครับ โล โล นี่นะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูทีละไมค์นะครับ
5 ปีกว่า
โล โล1 2 3โล
รอ
โล
คอย
โล ได้ครับ
หรือน้องกลอย
โล โล
ไปเป็นเมียน้อย
ตัวนี้จะเลือกไม่ต้องเอ็กโคก็ได้นะครับ
นายห้าง
เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้เป็นแบบธรรมดาเลยนะครับไม่ต้องเอ็กโคเลยนะครับก็สามารถปรับเลือกได้ด้วยนะครับไมค์3หรือจะเอาเอ็กโค เพื่อนๆก็ยังร้องเป็นเอ็กโคอยู่แต่เราไม่ต้องการเอ็กโคก็เสียบไมค์3นะครับกดได้นะครับตัวนี้โลโลอันนี้เป็นเอ็กโคหรือไม่เอ็กโคก็ได้นะครับ ทุ้มแหลมไมค์ปรับได้นะครับเพิ่มเติมนะครับจะเอาเสียงหล่อแค่ไหนก็ได้นะครับตัวนี้ โลโล2 3 4โลโล นะครับอันนี้เป็น balance ซ้ายขวานะครับ
มาท่วมหัวพี่
โอเคนะครับเรื่องของไมค์นะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทดสอบเสียงให้ฟังยาวๆนะครับ โลโล1 2 3 4โลโล
ไทยไร จนผ่านมันหัก อีการ้องทัก พี่ชักเศร้า ซอย5 ปีกว่าตั้งตา รอคอย หรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้ง ตา จนยา คา สูงขึ้นมาท่วมหัวพี่
ครับใครอยากได้แอมคาราโอเกะเสียงดีๆนะครับหรือไม่ต้องไปร้องเพลงเอาไปฟังธรรมดาก็ยังได้นะครับตัวนี้พลังแรงมากนะครับไม่ธรรมดานะครับติที่เป็นรอยเท่านั้นเองนะครับแต่ตัวนี้ขายกันไม่แพงนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับด้านหลังก็ยังสามารถต่อ EQ เพิ่มเติมได้อีกเสียงยังไปได้อีกไกลนะครับตัวนี้และรับประกันว่าภายในสภาพเดิมๆและสวยงามไม่สวยแค่ฝานะครับก็มีริ้วรอยกับหน้าปัดแค่นั้นเองนะครับ เสียงมันดีเลยเอามาขายนะครับเสียดายถ้าไม่เอามานะครับตัวนี้นะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณมากครับ